คนทุมานนะมีผมเป็นโฆษกนะครับ ชื่อสมพรสอนศรีแล้วก็เลขาณัฐพัฒน์เมื่อสักครู่นะฮะวันนี้เนี่ยสามคนนะครับที่มีการขับเคลื่อนกระบวนการให้เกิดเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนและก็มีคณะกรรมการแต่ละจังหวัดที่เกิดขึ้นอีกมากมายเดี๋ยวเราจะได้พบกับเขาในช่วงบ่ายนะครับถ้ามีเวลาพอเอาละครับเราตัดมาที่ แขกผู้มีเกียรติเราสองคนนี้เป็นคนที่ไม่เคยรู้เรื่องราวมาก่อนเลยอยากทราบว่า ชื่ออะไรนามสกุลและใครบอกมาเชิญครับ
หนูเอาชื่อที่หนูเกิดก่อนนะ ค่ะหนูชื่อนางสาวสุภลักษณ์ทองอลามค่ะค่ะบ้านอยู่บางบ่อเนาะแล้วตอนนี้หนูก็ ฉีดยาจุลฟันแล้วเกิดหัวใจล้มเหลวหนูก็เลยมาเปลี่ยนชื่อเป็นปาริสาพิธานาชากรค่ะอยู่บางนาค่ะเนชั่น
ครับ ออยู่อยู่บางนา
ค่ะเนชั่น
ไม่ทราบว่า รู้เรื่องราวแบบนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรกับสภาวัฒนธรรมที่จะมีการจัดที่ดินทำกินให้กับพี่น้องทั่วไทยทั่วประเทศ
หนูไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนพอดีเพื่อนเพื่อนมาบอกอะค่ะ
เพื่อนชื่ออะไรครับ
เพื่อนชื่อนัสนันนะคะ พี่นัสนัน
คนไหน
เขาก็
คนไหนวรรณสนันอ่าโอเค
เขาส่งคลิปส่งคลิปให้หนูดู
ครับ
หนูก็ดูเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยมันมีอะไรเยอะแยะโดยที่ชอบหลอก
ครับ
แล้วหนูก็เลยดูเอ๊ะมันเป็นสหประชาชาติน่าจะเป็นเรื่องจริงวันนี้หนูก็เลยตามพี่เขามา
โอเคครับ
ค่ะ
แล้วยังไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย
ไม่รู้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากอ่าพวกเราครับตั้งใจฟังตรงไมค์ต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออภิรยาระวีศยาธรนะคะ ก็มาที่นี่ครั้งแรก แล้วก็ทราบเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ จากอาจารย์ยูประสงค์มัสกุลนะคะ ท่านแนะนำมา แต่ตัวท่านเองไม่ได้มานะคะวันนี้ ก็ ก็มาแบบงงๆค่ะ ก็พูดไปแล้วนะคะ ได้ประสานงานกับท่านท่านเลขามาว่าเราจะมีสินค้ามานำเสนอ หมายถึงว่ามีสินค้ามาเสนอ แล้วก็มี present ด้วยอะไรเงี้ยเท่านั้นเอง ส่วนรายละเอียดตรงนี้ยังไม่ทราบจริงๆ ก็ต้องขอคำแนะนำอธิบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเอ่อทุกท่านนะเสียงอาจจะ เอ่อไม่ค่อยชัดหน่อยตั้งใจฟังนะเพราะเราจะไม่แย่งไมค์กันทุกท่านครับ วันนี้หลายท่านที่เข้ามาฟังรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติสองท่านด้วย นะฮะมีคำถามจะถามผมไหมครับ ถามได้ทุกคำถามเลยอยากจะถามอะไรครับวันนี้อยากจะถามอะไรที่อยากรู้ครับเชิญครับ
ค่ะ สิ่งที่จะจะถามนะคะ คือว่าโครงการนี้ เขาให้สิทธิ์และก็ให้โอกาสกับ บุคคลมีเงื่อนไขอะไรบ้างประมาณนี้ค่ะ
เงื่อนไข อ่าเงื่อนไขทุกท่านฟังนะครับ ตลาดสภาวัฒนธรรมนำโดยท่านประธานศิลป์โพธิมาน นะครับถูกคัดเลือกมาจากนานาประเทศทั่วโลก ให้ท่านประธานสุรศิลป์ดำรงตำแหน่งประธานสภาวัฒนธรรมนานาชาติ ประเทศไทยและแขวงเวียงจันทน์ท่านจำไว้นะ ของเราเนี่ยไม่ใช่สภาวัฒนธรรมนะครับที่ผ่านกระทรวงทบวงกรมในประเทศไทย ของเราถูกคัดเลือกมาจากนานาชาติเพราะฉะนั้นชื่อ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นชื่อของเรานะฮะในโปรไฟล์ก็คือสภาวัฒนธรรมนานาชาติระหว่างไทยกับแขวงเวียงจันทร์จำไว้นะครับเอาละ เมื่อท่านเลือกมาแล้วหนึ่งคน ท่านทำหน้าที่อะไร ท่านไปแถลง นะครับกับนานาประเทศว่าข้าพเจ้านายสุสินทนทุมาน ในเมื่อรับหน้าที่เป็นประธานสภาวัฒนธรรมนานาชาติข้าพเจ้าจะจัด นะจะจัดตลาดสภาวัฒนธรรมนานาชาติในประเทศไทยและทั่วโลก โดยมีการพันธสัญญา เอ็ม โอ ยู กันทั้งหมดร้อยกว่าประเทศ ทีนี้ตลาดสภาวัฒนธรรมจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดที่ นะถ้าขาดที่เพราะฉะนั้นหัวใจของตลาดสภาวัฒนธรรมมีอยู่เก้าสามประการ ประการที่หนึ่ง คือคณะกรรมการที่กำลังจะเกิดขึ้นวันนี้วันนี้จะมีการเลือกกรรมการกัน สอง หน้าที่ของสภาวัฒนธรรมนั้น มีหน้าที่เข้าพบผู้ใหญ่ใจดีใจบุญที่มีที่ร้อยไร่ขึ้นไปยี่สิบไร่ไม่เอา ร้อยไร่สองร้อยไร่ห้าร้อยไร่พันไร่ขึ้นไป จะเป็นที่มีโฉนดหรือเป็นนสสามกหรือเป็นนสสามธรรมดาหรือเป็นสคหรือเป็นอะไรก็ช่าง ที่เขาครองสิทธิ์มาทั้ง ชั่วอายุของเขา เรามีหน้าที่คือไปจัดหาที่ดินกับพี่น้องประเทศไทยที่มีผู้มีจิตใจบุญเอามามอบให้เรา เอามามอบทำไมครับเอามามอบให้เราพาคนเข้าไปจัดที่ดินทำกินในพื้นที่แปลงนั้น จำนวนขั้นต่ำห้าร้อยชีวิตขึ้นไปจนถึง หนึ่งพัน คนนี่คือสัญญาพันธสัญญาไว้เอาละ เรามาดูว่าวันนี้เนี่ยคนเข้าไปต้องจ่ายอะไรครับท่านจ่ายยี่สิบบาทต่อวัน ผ่อน หก พันยี่สิบปี เดือนละหกร้อยกำหนดยี่สิบปี แล้วใช้พื้นที่ในการผ่อนห้าสิบตารางวา กว้างกว่านี้ไหมครับห้าสิบตารางวา ครึ่งของครึ่งไร่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนึ่งไร่เนี่ยคุณรวมคนมาได้แปดคนคุณได้สิทธิ์นั้นทันทีจะเป็นสามีภรรยาครอบครัวลูกของคุณอายุสิบแปดขึ้นไป หนึ่งสิบสิบสามเลขของคุณเนี่ยได้ห้าสิบตารางวา คนเศรษฐีมาจองได้ไหมได้ก็ห้าสิบตารางวาต่อหนึ่งสิทธิ์คนกวาดถนนมาจองได้ไหมได้หนึ่งสิบห้าสิบตารางวาผ่อนยี่สิบบาทเท่ากันทั่วไทยดีไหมครับ ดีไหมครับแบบนี้ ฟังต่อนะครับหลังจากที่เราได้แต่งตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่ง นะเป็นชุดระดับประเทศขึ้นมาแต่ยังไม่ควบคุมทั้งประเทศ ซึ่งจังหวัดอื่นที่ไม่มีกรรมการเนี่ยจะเสียเปรียบ จำไว้นะเจ็ดสิบหกจังหวัดกับหนึ่งปริมณฑลกรุงเทพ จังหวัดที่ไม่มีกรรมการจะเสียเปรียบ เราจึงมีการคัดเลือกคณะกรรมการวันนี้ให้ครอบคลุมทั้งประเทศ เอาไปทำไมล่ะครับ ถ้าจังหวัดชลบุรีมีผู้ใหญ่ใจดีมอบที่ให้ห้าร้อยไร่คณะกรรมการสิบกว่าคนนี่แหละครับ ที่จะต้องเข้าพบผู้ว่าการจังหวัดนายอำเภอกับผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วไปบอกเขาว่าฉันได้ที่มาจากผู้ใหญ่ใจดีแล้วพาคนเข้าไปจับที่ดินทำกินได้ทันทีโดยคณะกรรมการจังหวัดจะเป็นคนบริหารเอง พวกผมมีหน้าที่คือหาที่ พวกผมไม่มีค่าในหน้าไม่มีเงินเดือนไม่มีค่าตอบแทน แต่เราทำด้วยจิตอาสาให้รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะจัดที่ดินทำทำกินให้กับคนที่ว่างงานตกงาน ยากไร้ ไม่มีที่อยู่อาศัยได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ผู้ใหญ่ใจดีมอบให้อย่างนี้ดีไหม โครงการดีไหมแบบนี้
ดีค่ะ
อยากอยู่ไหม
อยากอยู่ค่ะ
ฟังไว้นะครับ สิ่งหนึ่งที่หลายคนอยากจะถามว่า แล้วผ่อนหมดแล้วล่ะที่เป็นของใคร ที่ทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าจังหวัดถ้าเขามอบให้ เมื่อคุณผ่อนหมดยี่สิบปี ที่จะถูกตกเป็นของแผ่นดินโดยไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยทั้งพันคนหรือห้าร้อยคนที่จ่ายตังค์ แต่ แต่ฟังให้ดีนะชื่อของคุณจะถูกจารึกไว้ในตลาดสภาวธรรมกลางเขียนไว้อย่างดีแล้วก็เป็นป้าย สีทองอย่างดีในตลาดสภาวว่าห้าร้อยคนถึงพันคนมีชื่อคนที่หนึ่งถึงพันคนนามสกุลคุณอยู่ที่นั่นพร้อม คุณอยู่ไปจนกระทั่งแผ่นดินไม่มีแล้วอะ ดีไหมอย่างนี้ ไม่ตบมือให้โครงการไหนอะ พ่อตาย ลูกอยู่ต่อลูกตายหลานอยู่ต่อทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะป้องกันลูกของคุณจะเอาที่ไปจำนองจองจำแล้วก็ต้องผ่อนเขาอย่างไงใช่ไม่ใช่ วันนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณโอนที่ให้ลูกห้าสิบตารางวาคุณตอบผมได้ไหมว่าลูกของคุณจะไม่เอาที่เข้าแบงก์ตอบได้ไหม คิดว่าเข้าไหมถ้าวันข้างหน้า มีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็ถูกไล่ที่ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นที่ทุกแปลงทั้งหมดจะตกเป็นของแผ่นดินครับ ดีไหมแบบนี้ เอาละครับทีนี้หลายคนถามฟังให้ดีนะครับหลายคนถามว่าแล้วจำนวนเนื้อที่จะทำอะไร คุณอยากจะทำอะไรก็ไปทำสิครับ สิ่งที่ไม่ให้คุณทำคือหนึ่งเป็นเจ้ามือหวยทำผิดกฎหมายทั้งปวงค้าประเวณี ส่งยาบ้ามีคดีติดตัวไม่ให้อยู่ในตลาดเราทั้งหมด ดีไหมแบบนี้ แล้วในตลาดทั้งหมดจะมีพี่น้องของเราหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าประเทศมาอยู่ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศมาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลย แต่คนต่างประเทศ เขาจ่ายวันละหนึ่งดอลลาร์ แต่ยี่สิบปีเขาต้องกลับบ้านเขา เขาไม่มีสิทธิ์จะได้เป็นเจ้าของตลอดกาลนานเทินเหมือนเราดีไหมแบบนี้ เราก็เช่นกัน เท่านี้เราบอกว่าอยากจะไปอยู่เพื่อนกัมพูชาเราก็ไปจ่ายหนึ่งดอลลาร์ที่นั่นพอครบยี่สิบปีเราก็กลับบ้านเรา เราก็ไม่ได้ครองสิทธิ์ในที่ของเขาที่อาจจะเป็นตกของแผ่นดินเหมือนเหมือนกับเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการทำ เอ็ม โอ ยู กันระหว่างนี้เพื่ออะไร เรามองว่า วันนี้ถ้าใคร รู้จักพี่น้องของเราที่สปป.ลาวมั้งรู้จักไหมจ๊ะ รู้จักไหมคุณเข้าไปที่ประเทศสปป.ลาวแล้วจะไปประเทศจีนคุณจะต้องผ่านสิบสองปันนาใช่ไหม ที่ตรงนั้นคุณเห็นอะไรไหมคุณมองอะไรหรือยัง ที่ตรงนั้นเป็นของประเทศสปป.ลาวก็จริงแต่เครื่องมือหนักของพี่น้องจีนเรามาถล่มหมดแล้วภูเขาใช่ไหมเพราะสัญญาเช่าเก้าสิบเก้าปีไงล่ะ ประเทศไทยเรากำลังจะมีทำสัญญาเช่าเก้าสิบเก้าปีไหมใครทราบบ้าง มีไหม มีไหม วันนี้ทำไมเราถึงขอบคุณเจ้าของที่ ผมเป็นเจ้าของที่เนี่ยถ้าผมเป็นคนโลภฟังให้ดีนะ คุณมาจ่ายตังค์ให้ผมสองร้อยล้านเนี่ยผมเอาทันทีเลย แล้วนายทุนก็เอาที่ของผมไป แล้วนายทุนจะไม่ให้ใครเขาเช่าก็เรื่องของเขาเราก็ต้องเป็นลูกไร่เขาใช่หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ แต่นี้เจ้าของที่บอกไม่ได้ เอาคนพันคนมาจ่ายฉันวันละยี่สิบบาทฉันพอใจยี่สิบปี คุณเป็นเจ้าของที่คุณมีคนพันคนคุณนั่งอยู่บ้านคุณจะมีคนโอนเข้าบัญชีคุณวันละยี่สิบบาทพันคนครบยี่สิบปี อย่างนี้ดีไหมครับ เจ้าของที่ไม่อยู่ลูกก็ดำเนินการนิติกรรมนี้ต่อถูกไหมฮะ พอผ่อนหมดที่ก็ตกเป็นของแผ่นดินก็จบกันเราอยู่กันไปทั่วโคตระดีไหม นี่คือที่มาของตลาดสภาวัฒนธรรมและเราทำงานกันโดยไม่มีงบประมาณของแผ่นดิน เนี่ยเราทำกันอย่างเงี้ยไม่มีงบประมาณของแผ่นดินแล้ววันเนี้ย จะเห็นว่าเจ้าของที่มามาพูดตรงนี้เห็นหรือยัง วันนี้ตลาดสภาวัฒนธรรมนำโดยประธานส่วนสิทธิ์คณะทำงาน มีองค์มีองค์องค์รวมครบฟังนะองค์รวมครบองค์รวมคืออะไร แก้วดวงที่หนึ่งเนี่ย มีครูบาอาจารย์ปราชญ์ชาวบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ซ่อนตัวอยู่ในชนบทบ้านนอกเพียบเลย เพียบเลย รู้ไหมครับภูมิปัญญาท้องถิ่นเหล่านั้นใช้สมุนไพรในการรักษาโควิดโดยไม่ต้องฉีดวัคซีนแล้วก็ยังไม่ตายทุกวันนี้แล้วก็ไม่ติดด้วย คุณว่ามีไหมแบบนี้ แล้ววันนี้เนี่ยทางสภาวัฒนธรรมเนี่ยได้รับอนุเคราะห์อุปการะคุณจากนายแพทย์พงศักดิ์ ตั้งคณารู้จักนายแพทย์พงศักดิ์ไหมครับ ท่านบอกว่าถ้าตลาดสภาวธรรมเกิดขึ้นที่ไหน ขอพื้นที่หนึ่งที่เพื่อสร้าง โรงพยาบาลแผนแพทย์ไทยดูแลคนแก่โดยไม่ต้อง ไปรักษาในโรงพยาบาลดีไหมแบบนี้ ใครปลูกสมุนไพรในพื้นที่ ซื้อหมดแต่ต้องดู อยู่ในความดูแลของท่านนะเพราะพื้นที่ที่จะปลูกสมุนไพรจะต้องไม่มีสารเคมีเลยถ้าตรวจไม่ซื้อ แต่คุณต้องปรับปรุงที่ดินห้าสิบตารางวาเนี่ยกำจัดสิ่งไม่ดีออกไปเหมือนกับน้ำยาล้างผักเมื่อสักครู่ได้ยินไหมครับ น้ำยาล้างผักอะต้องซื้อไปใช้นะ คุณรู้ไหมวันนี้คนที่เป็นมะเร็งอ่ะ มาจากการกินพืชผักสวนครัวที่ฉีดยาล่าสุดตรวจพบคือข้าวที่คุณกินอ่ะ ข้าวที่คุณกินมีสารพิษยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ นั่นคือสะสมของโรคมะเร็งเอาล่ะวันนี้เนี่ยเมื่อเรารู้เรื่องของโครงการสภาวัฒนธรรมเรากลับไปบ้านเนี่ยเราจะบอกพี่น้องเราไหมว่ามีโครงการแบบนี้บอกไหม แล้วสิ่งที่เราทำเราไม่ได้บอกว่าคุณจ่ายตังค์มาถึงยี่สิบบาทเดี๋ยวเราจะไปเอาที่ตรงนี้ห้าร้อยไร่พันไร่แล้วก็เอาไปตังค์ไปจ่ายไม่ใช่ สภาวัฒนธรรมมีที่นอนกอดอยู่พันกว่าไร่ตอนนี้ ตอนนี้นะ แล้วเดี๋ยวอีกสามวันขึ้นมาจะอีกเก้าพันไร่รวมแล้วประมาณหมื่นไร่คุณไม่ตกมือให้สภาวัฒนธรรมหน่อยเหรอ หมื่นกว่าไร่ครับ ระยองมาแล้วสองร้อยไร่ สุพรรณบุรีมาแล้วสองร้อยไร่ที่สวยมากเลย แล้วสิ่งที่สำคัญล่าสุดนะ เชียงรายเมื่อกี้มาแล้วร้อยเอ็ดสี่ร้อยไร่ มหาสารคามสองร้อยไร่ แล้วที่เชียงเชียงราย ทุเรียนกินได้แล้ว เงาะกินได้แล้วคุณจ่ายตังค์ยี่สิบบาทคุณไปอยู่เลยห้าร้อยคนคุณไปเด็ดทุเรียนกินได้เลยไม่เสียสตางค์สักบาทดีไหมแบบนี้ ของดรอาทิตย์ครับท่านก็มาประชุมอยู่ครับ ผมมีหลักฐานในการทำและอย่างตัวเองเนี่ยผ่านกระบวนการของพวกมิจฉาชีพมาพอสมควร ที่หลายๆท่านเข้าไปอยู่ในวังวนของการถูกหลอกที่ที่พูดนั่นแหละ ไม่ผิดครับ วันนี้ยังมีการหลอกขายโปรหนึ่งร้อยแลกล้านอยู่เลยท่านก็จริงไหม มีบ้านโครงการบ้านหนึ่งหลังลงชื่อเดี๋ยวจะมีแจกจริงไหม ได้หรือยังบ้านเหล่านั้นเงินโปรออกหรือยัง แต่ของเราเนี่ยเราไม่ได้คุยเกทับใคร เรามีที่ดินแล้ว วันนี้ทางสมเนียมอบให้เราข้างหน้านู่นนะครับ ไปปรับพิทัศน์นะครับยี่สิบบาท ห้าสิบตารางวา แต่ที่นี่ไม่ได้ยกให้เราทั่วชีวิตนะ พอครบสัญญาก็ต้องบ้านใครบ้านมัน เพราะฉะนั้นสัญญาแต่ละที่จะไม่เหมือนกันต้องต้องนำเรียนให้เข้าใจนะครับที่นี่ให้เราจัดเป็นการค้าขายกันห้าร้อยชีวิตหรือพันชีวิตโปรโมทกันเองแต่มีสัญญาในการเช่าหรือเซ้ง เช่าหรือเซ้งต้องเข้าใจนะ ไม่ได้ยกให้เรานะแต่ที่ร้อยเอ็ด มหาสารคามปราจีนบุรีเชียงรายเชียงใหม่ นะตรงนั้นตกเป็นของแผ่นดินหมดเลยคือของเราเลยเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนมาถามผมผมอยากจะตอบแล้วกันคันปากอ่ะ เพราะฉะนั้นบางพื้นที่ ในเขตปริมณฑล บางพื้นที่เขาไม่ได้ให้เรา นะที่ให้เราก็คือนิมิตใหม่ให้เลย ให้เลยนิมิตใหม่แล้วก็คลองสิบสองให้เลย นะคลองสิบสององครักษ์ สองร้อยไร่ที่ปรับไว้สวยมาก นะที่สุพรรณบุรีสวยมาก เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่คือหาที่ให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย นะครับทำกินเนี่ยเจ็ดสิบกว่าจังหวัดทั่วประเทศโดยผ่อนยี่สิบบาทห้าสิบ ตารางวาละยี่สิบปี